คือทุกคนเคยเป็นไหมครับ เวลากินอะไรร้อนๆอะไรเงี้ย คือไม่ได้เผ็ดนะ แต่ว่า เนี่ย เดี๋ยวดูสภาพผมนะครับ ไม่ได้เผ็ดนะฮะ แต่ว่า คือเหมือนอาบน้ำอะ <laughs> คือเหมือนมาอาบน้ำอะ แล้วกูเพิ่งอาบน้ำมาด้วย เย็ดเป็ด โอ้โห เหี้ย กระดาษทิชชู่นี่เช็ดไม่รู้เท่าไหร่ละ เหงื่อ ไม่ได้เผ็ดด้วย เนี่ย งงเหมือนกัน ขอได้เลย แม่งอย่างกับอาบน้ำ แล้วแม่งออกแต่หัวด้วยนะ ตัวไม่ออก งงเหมือนกัน